ลูกผู้หญิง ฮักจริง เลยเจ็บจริง บ่แม่นดิน บ่แม่นหิน บ่แม่นทราย บ่แม่นเหล็กบ่แม่นปูน บ่แม่นไม้ ก้อนหัวใจ ก้อนหนึ่งเดนิง เป็นผู้ชายฮักง่ายก็ไปง่าย มักถูกทำลายจากใจคนที่อ่อนแอ โดยเฉพาะที่เขาเอิ้นว่าเพศแม่ บ่ดูแล แล้วยังเฮ็ดให้เจ็บใจ ใจผู้หญิงคันได้ฮักมันก็ฮักเบิดคิงอย่าเอาไปเฮ็ดเล่น น้องกะคนเป็นเป็น บ่แม่นของเล่นผู้ใด อ้ายอย่าเฮ็ดซัวๆฮักไปทั่วอย่าเอาแต่ความมักง่าย ลมหายใจ บ่ได้มีไว้เพื่อเจ็บ ลมหายใจ บ่ได้มีไว้เพื่อเจ็บ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ฝนก็น่าจะตกอีกแล้วนะคะ ก็ ตกติดติดกันก็หลายวันแล้วเนาะวันนี้ก็สตุมสตุมและลืมลืมลืมมาอีกแล้วนะคะ ใจผู้หญิงคันได้ฮักมันก็ฮักเบิดคิงอย่าเอาไปเฮ็ดเล่น น้องกะคนเป็นเป็น บ่แม่นของเล่นผู้ใด อ้ายอย่าเฮ็ดซัวๆฮักไปทั่ว อย่าเอาแต่ความมักง่ายลมหายใจ บ่ได้มีไว้เพื่อเจ็บ ลมหายใจ บ่ได้มีไว้เพื่อเจ็บ จ้า เมื่อนี้ก็ เล่น เล่นผู้เดียวพอหอมปากหอมคอ กะซุมือกะ สิเล่นจั่งซี้แหละ ก่อนเฮ็ดงานเฮ็ดหยังสิเฮาก็เล่นพอได้ม่วนใจ เพราะว่าความสุข ของ คนเฮานี่บางคนเนี่ยก็อาจสิมีความสุขที่ว่า ไปกินเหล้ากินเบียร์ นอกบ้านอันนี้ก็คือความสุขของแต่ละคนเนาะ บางคนก็ได้ พบพ่อหมู่อะหยังจั่งซี้นั่นก็คือความสุขของเขา แต่ สำหรับ ยายสโหน่อยนี่ก็ ความสุขก็ นี่แหละจ้าได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับเจ้าของ แขนขาบ่เจ็บ แขนขาสบายดี อันนี้ก็คือความสุขที่สุดแล้ว ก็อันใดที่เฮาม่วนใจอันใดที่เฮาคิดว่าเฮา มีความสุขในใจเจ้าของเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นแล้วเนาะ อันในสายตาของผู้อื่นคันเฮาอันสิให้เขามองว่าเฮาดูดีในสายตาของเขา มันบ่สามารถสิเป็นไปได้เพราะว่าสิบคนที่แนมมาคนคนหนึ่งเนี่ย มันก็สิสิบอย่างคันว่าร้อยคนแนมมาเนี่ยมันก็สิร้อยอย่างเพราะฉะนั้นคันเฮาเฮ็ดแล้วมันบ่เบียดเบียนผู้ใด ก็เฮ็ด ต่อไป ก็เอาใจซอยสำหรับผู้ที่ว่า คิดน้อยเนื้อต่ำใจ ในอันเจ้าของหั้นเนาะก็ให้แนมเบิ่ง ว่าอันยายสโหนเนี่ยบ่บ่บ่ได้แค่ คำเว้าคนดอกเฮาอยากเฮ็ดอิหยังเฮา เฮ็ดไปเลยจ้าเพื่อความสบายใจคันว่า เขาสิคบ กับเฮา เขาสิบ่คบกับเฮา ย้อนที่ว่าเฮาเป็นผีบ้าเฮาป่วงนี่ก็แล้วแต่เขา เฮาเป็นของเฮาอย่างซี้เฮามีความสุข อันคันว่าแลกกันว่าอันคนที่แต่งตัวดีแล้วจิตใจของเขามีแต่ความทุกข์ กับ คนที่ แนมมาเป็นผีบ้าแต่ว่าจิตใจบ่มีความทุกข์บ่มีปัญหาในใจก็ เนาะ เบิ่งเอาเด้อจ้า อันนี้ก็มีความสุขส่ำนี้แหละจ้าความสุขที่บ่ได้ไปซื้อหาอิหยังลิปสติกนี่ก็หลานเอามาให้ฟรีจ้า จ้าสวัสดีจ้าส่ำนี้ละเนาะ ก่อนจะเทใจ หากน้องตรองให้ทวนที ผู้หญิง คนนี้ บ่แม่นคนดีปานใด ผ่านร้อนผ่านหนาวบ่แม่นผ้าขาว ผุดพองยองใหญ่ มีจุด ดำในดวงใจ โดยไม่ ได้เจตนา คนหาเคยมี เดี๋ยวนี้กลายเป็นอดีต หลงหาคนผิด ชีวิตต้องเสียเวลา บ่อยากฮักไผ กลัวใจร้าวรานเหมือนที่ผ่านมา ขอบคุณที่อายอุตส่าห์ ไก่มันตกใจอ่ะ มีใจให้คนมีค่า คิดดูให้ดี ถอนตัวตอนนี้ไม่สาย น้อง มื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็ได้ลิปสติกมาใหม่จ้ะพี่น้องตอนแรกก็ทดลองทาแค่ปากซื่อๆดอกจ้าบัดนี้มัน แบบว่า เป็นคนที่บ่ค่อยได้แต่งหน้าเนาะ อันทาไปทามามันก็เลยเลยเลยออกปาก พอมันเลย ก็เลยขีดไปทั่วเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้รู้สึกว่าย่ำกระพริบตานั่น มันบ่มีสีเนาะเราสิเขียนตากันเด้อ ลิปใหม่จ้ะพี่น้อง โอ้ยสวยอยู่ตัวละ สีลิปสติกอันเนี้ยมักแห้งจ้ะ หลานเพิ่นซื้อมาฝาก เห็นว่าท ย่ามันเขาเจ้าเปิดเพลงกันจังซี่ล่ะจ้ะ ถ้าได้ยินเสียงเพลงของข้างบ้านเฮาบ่ต้องเปิดจ้ะ เฮาก็เต้นเอาเลย